สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานึ่งข้าวเหนียวกินนะครับ เราได้แล้ว นี่คือข้าวเหนียวนะครับ ปิดฝาเลย ทีนี้เราก็รอให้มันสุกนะครับ นี่นะครับ เราก็ได้ข้าวเหนียวมาแล้ว ใครว่างก็มาได้นะครับ มากินข้าวเย็นด้วยกัน นี่นะครับ เราก็ได้ข้าวเหนียวมาแล้วนะครับ หอมมาก ใส่กล่องแล้วนะ กินข้าวคนเดียวครับ ใครอยากกินก็มาได้ครับ ข้าวเหนียวร้อนๆครับ เนี่ยครับ เพิ่งนึ่งสุกเมื่อกี้นี้ครับ ร้อนๆเลย ตอนนี้ก็มาได้ครับ ปีกไก่ครับ มาได้ครับ อยู่ห้องคนเดียว มีข้าวเหนียวเต็มกล่องเลย เนี่ยครับ โอเคก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากกินก็มาได้ครับ